ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาต่อ EP ที่เฮาไปหาปูหาปลามาเนาะทุกคนแต่เฮือนบ่าวหอมน้อยก็ได้ปลาจำนวนหนึ่งก็หลายเติบทุกคนและปลาคอ ปลาจิทูปลาคอปลาคอ เห็นเนาะ ผลงานนะทุกคนเนาะไปเบิ่งอยู่ในสองบาวบิ๊กเด้อทุกคนเด้อผลงาน EP นี้แม่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่ในสอง Bao to กำลังสิ
เสียงมันเหนื่อย
คั่วล้างแล้วก็ เสียบไม้ ปิ้งแจ่วหน่อไม้ส้ม หากกูบ่ทันไปเบิ่งแจ่วหน่อไม้ส้มซะมื้อ <laughs> จักมีหรือบ่
ตาให้เลยดิ
หือ
ตาให้เลยดิ ใส่เครื่องกระต่ายนะ
ใส่เกลือก็ตายแล้วจะมีแต่ล้างขี้ดินมันออกนะคูๆๆแล้วก็เอาไม้นี่เสียบทางปากมัน เท่านั้นแหละ เดี๋ยวให้น้องชายมินนี่เพิ่นคั่วก่อนทุกคน เอ้าอันนั้นมันของ เอาซ้ำไหมซ้ำไหม ซ้ำยังไม่เห็นนะมือ นี่ทุกคนผลงาน ถือว่าสมควรเติบ หลายเติบมื้อหน้าเฮาสิไปสาเอาทุกคน พอดีขนาดนี้
คิดหน้าคิดหน้าพอดีน้ำมัน
น้ำมันลงกว่านี้เนาะทิศหน้าโอ้ บ่ถ้าเฮาไปเว้นน่ะเฮาเฮ็ดกินอยู่หั่นคักเลย คั่วกินอยู่หั่นหาไข่หมูนอกหมูแดงหยังน่ะ ปลาคอเด้อทุกคนเออปลาคอ ธรรมศาสตร์บ่แม่นปลาคอเลี้ยง กำลังไฟท่า ติดแล้ว เดี๋ยวให้คั่วก่อนทุกคน โอ้ยบ่โตบ่ได้ถ่ายมันติดหลาย มาทุกคนตอนนี้ก็ ปิ้งแล้วแหละ ถ้าแต่บ่เป่า ซื้อบักพริกมาทุกคนเบา ปิ้งไปคอทาเกลือ ขนาดนี้เหลืองๆเลย
ลงสตอรี่
โอ้ มาเลยพี่น้องเอ้อปิ้งปลาคอแจ่วหน่อไม้ส้มทาแต่บักพริกทุกคน ทางนี้ก็หิวข้าว อันนี้เป็นปลาขะแยงเลยทุกคนเด้อ ปลาขาวหน่อย ปลาขะปลาคอหลายกว่า โอ้ย เดี๋ยวถาเบาเป่ามาทุกคนซื้อบักพริกจักหอดใช่เลย สิตำแจ่วหน่อไม้ส้มทุกคนบัดนี้ มาทุกคนมันสิมาตำแจ่วหน่อไม้ส้มสูตร เบกือ
บ่ตัวนี้จะเฮ็ดเป็นสูตรโซพนา
โซฟนา สูตรโซฟนา
สูตรโซพนา
จะซีกแล้วบ่นี่เจรอน ก็ยังเป็นเม็ดอยู่เนาะ ปลาอัดก่อน
เป็นหยัง
บ่แบบมันยังบ่ทันอะไร ทันหยัง เอาบริจีก่อนเว้ย มันบ่หอม
อีจีบ่แตกแล้ว คือสีดำวะ
บ่ได้เอาตัวลุมพุ่นแล้วเว้ย
ที่มันเน่าวะนี่
เอาตัวลุมมันก็บ่เน่าหรอกกินได้อยู่แต่มันลำอันนี้ซื่อ
ถิ่มที่แสดงว่า
กินด้วยเอาตัวสีขาวพุ่น ตัวนี้มันจะตามเจียวมาใหม่สดมาทุกคนนะ นี่บักพริกผักเทียมน้ำตาลแปลกนัว
บอมหน่อยไม่เห็น
บ่แม่นตีของมัน บ่แม่นตีของมันบ่แม่นใส่จังซี่
เอาก่อนนะ
เออตำบ่ตำหลายก็ได้เว้ยย้านบ่เบิดซ้ำเฮา เออ หน่อไม้ส้มพี่น้อง ของบ่าวหำน้อยเด้เพิ่นไปหามานี่เฮ็ดเองอีก
น้อยมันเห็น
เป็นเบิดเนาะบอกกันก็ได้
ปลาดอกปลาแดงเห็น
เออ นับแต่ปลาลงปลาแดกคนได้ทุกคนบ่าวหำน้อยเราไปหาปูหาปลามาได้หลายจังซี่นะแบบมันเหลือแล้วก็ เอาไปเฮ็ดปลาแดกหน่อหมอกหน่อไม้ยามฝนแล้วก็ไปหามาเฮ็ดหน่อหมอกหน่อไม้ส้ม หรือว่าเฮ็ดหน่อไม้ทงไว้กินยามตกแล้งเนาะทุกคน สมแห้งบ่จักเว้ย
ผมว่าโอ้เขียนเพจโพดบ่จัก
เจ้าติความบ่ทันอยู่
ใส่หามา
เอาออก แล้วก็จึงปรุงใหม่ พอใส่หน่อยเดียวเลย
มือก็ว่า
ผักสูตร หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้ม
ปลาแดกโซฟนัว บ่มี
ทุกคนเดี๋ยวไป เจอกันตอนนั่งกินข้าวซะเดี๋ยวว่าโตจิกข้าวจิกน้ำก่อน
โอ้ประตูบ่อัดอีกบ่แม่นกิ้นแล้วแล้วก็เมื่อบ่จัก
โอ ทุกคนเอ้ยมาดิ มา เป็นตาแสบขนาดเลย โอ้
เอาหยัง
บอกพี่ส่งสิ่งเสร็จผาเสร็จโต๊ะ
หาทันเลยเนี่ย
โอ้โอ้ปลาคอ
สุดยอดสุดยอด
เอาจานมาห้องไทยบ้าน
เอาหยังก็เอา
เอาจานห้องตุ้ย
ไม่บ่ได้ยิน
มาดิยางไปเอาจานห้อง
ป้าบรรดาหาเองเลยนี่
เออ มันห่อนอยู่เด้อเด้อพวกออกจากเตาเด้อ
เออ
โอ้มาถึงจังหวะว่ะ
กูดีเจียวแล้ว
โอ้พี่ลึกนอกเบาๆนี่
โอ้ต่ำๆเนาะ
เออเอา
ฮะ
เดี๋ยวจานห้อง
ไปเจียวกระเป๋าเพิ่น
สองสามอันนะ
โอ้
เอาเลย
ปลาคอหาเองกับมือ กับตีน
เอาเวิร์นลี่หาได้บ่
10 โตพุละโตเหลือนี่
มันน่ามีไข่นำเลยละ
ฮะ โอ้ มีไข่เฉย
จะใหญ่แล้วตัวแม่ ตัวผู้จะใหญ่กว่า
ใน
เขาสิฮอดสวยเว้ยยัดเขาอันนี้ซื่อๆ
ช่วย ใช้ข้าหัว
ไว้ ซื้อแนวกระดูกมันอยู่
ใช้ข้าหัวด้วย
เสียบขนาดนี้ ว้าว
ก็สิว่าอันนั้นน่ะ กุ้งเข้าไปใช้ก็สิว่า
กุ้ง
บอกกุ้งจะดี
มา
หัวจะดูดี
บางกลุ่มสนิทดี
น่ะ
ว่าเดียวเต็ม กุ้งไปใช้เนาะใช่ไหม
เขาไปเบิ่ง
โอ้
สิ เอาเนี่ยเขาไป เนาะ
ผักปุ๊บ เขาหัวเว้ย
บุขึ้นโต๊ะเลยว่าคน
นี่คือรสชาติแปลกๆเลย
ไม่ใส่นะ
ได้อันนั้น
มันคือเก่า
หน่อไม้สมดองเอง
มันน่าขึ้นโต๊ะเลยนะ
เห็นบ่
ให้เบาบิลีนะ
มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าว
อึ๊บ
แซ่บแปลก
นั่งลง
นางได้นี่แม่สปวด
นั่งเลย
สัตว์ปลา อันนึงกับปลาอันต่างกันเลยทุกคน
ปลาเลี้ยงวะ
เออ
เอา
เขาไม่ไหม้ซะเนาะ
ดีแล้วมันตามหมกพริกออกเจ้าไม่สม
มันแบบไม่ไหม้
ก็แบบนี้เจอไม่สมก็แบบได้
เขาคือแบบ ปลานี่อันนั้นแสบวะ
เนาะ
ยังวะปลาคอ
แต่มันเผ็ดกว่านี้
ปลาคอน่ะมันแสบ ขี่มัน ขี่วะ ขี่เออใส่มัน
กินได้ สีใส่
กินจากคิวก็แสบเหมือนกันนะ ลองบ่
โมแมนเด้อ
ยังลายอยู่เลยนี่เอาไปอันนั้นเอามือนะ
พี่นะเอาโหทางหลังหวานไปนะ
สิไปล่าบักเก่าวะ
ปลาเนี่ยปวดเดี๋ยวเรา มันแสบ ปลายังวะ
ฮะ
ปลากดบ่คือปลาตอง
ปรากฏ <laughs> ปลาเซียนบานแห้งมุจักปลา
เซียนตะวันเนี่ย
อืม เซียนแต่บานเนาะ
อืม
ไอ้ตัวดาวจะตัวไหน
หาไฟกินกับน้ำเนาะ
มาคำหน่อยมันจนเบื่อ
อากะ
กูยังบ่อยากเชื่อว่ามันเบื่อป่า
ไปหาตลอด
<laughs> มันไปคู่มือ
เออ
ไปกินคู่มือ
เนาะมันจะไปเอาตอนแรงเลิกๆเนี่ยมันไปผู้เดียวมันนะกลางคืนนะ
หลายทุกคนเออ อืม
อืม
ว่านผู้เดียวมันเฮียงไฟเอา ถือปืนไปนำแหละปืนไปยิง
ช่วงนี้พอไปตึก กินแต่ปลาเอาคนจะมากิน
มันก็บอกกูไปหาอยู่นะแต่อยากมามาโลดกลางคืนมา สิพาไปมา
ยามฝนมันเหาะผู้เดียวเขาภาษา
<laughs> เอาแถวลุมตัวไปเอาไปวานแฮมเออเอาปลาแห้งมือแต่ว่าฮะมือเหือนโคตร แต่ยับลงไปมันก็เป็นปลาสากันอยู่
บอล
เคยไปกับมันเทื่อหนึ่งนะ
มันก็เป็นดินเขาอยู่ให้เห็นเขาต่างเสาครับ
อืม
เคยไปกับมันอยู่เทื่อหนึ่ง ไปเงียงย้อนฝนดินแยะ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 
ต้องตายมีไข่
งูงี้อยู่กกไม้มันเอาเบิด รสชาติต่างจากปลาคอนะ ทำออกขาวๆอาหารนำ
มันบ่ ว่าบ่
ทุกคน
ใส่ตะเกียงไง
ข้าวเท่าอันนั้นเว้ย
รสชาติต่างเด้อ
บ่ข้าวเท่าตัวเขาเลี้ยงเนาะ
เขาเรียกเอา
อืมบ่ข้าวนะ
บ่ข้าวเลยนะเนี่ย
เอามันขังเนี่ยเขาเรียก
โอ้ เอามันละ
อ๋อมันใครมันมา
เอาไปกินอยู่บ้านบางซุกมันจะกินตุ่มเนาะ
ให้มันละซะ
ดีใจดีเลย
อืมโอ้วันน่ะกินไก่ได้นี่ได้
มาให้บรรดาปลาปลาคอปลาตั้ง ไข่ปลาคอ
ทุกคน
เออ
เบาเนื้อขาวบ่
เบิดใหญ่แล้วแสดงว่า
โอ้ใครสมัครโจจะให้ด้วยนะคือไกลร้ายเหมือน
ขาว ไงเลย
ตู้สำนีแหละ
อืมง่ายกว่า
เดี๋ยวเรามาชมมาเด้อ
ตามเห็น
ไม่ใช่เดี๋ยวเซฟใส่
ปานนั้นหักคอหามเลย
แต่ความมา ความหมายใช่ไหม
ฮักคอมันกูฮักแล้วคนว่ะ
มันก็
เอา
แกยังสิได้แต่ว่าตอนสิแกกันมันเลยปิ้วออกไปหั่นนะ
เอาว่ามันขึ้นกำแพงนะ ค่ะบนบนเดี๋ยว
บ่คำหน่อยนะบ่หาใส่ <laughs> มันยางรอเดี๋ยวไปจังได๋
สวิงเอียงอะฮะ
บอกแบบ
ไหนมันโตเลย
มันไปอยู่ในขุมหน่อยๆเนี่ย
เป็นมาเซียน
เจ้าเซียนวานอยู่แต่เจ้า ตีเป้าบ่เป็นน่ะ
จับสองตัวปล่อยสองตัว
คันเป็นนักสืบนี่จะเป็นนักแม่นปืนอยู่แต่ว่า
อืม
จะสืบจับหาศัตรูบ่เห็นน่ะ
ไปก็ลบนี้มันก็ดี
อืม ยิงปืนแม่นอยู่หาคนยิงบ่เห็น
เนี่ยมันขาดแล้วเนาะ
เขาไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้ ก็เอาไปตอนช่วงแรกว่าท่านเห็นยังมันเอาไป พอได้ยินเสียงแหตอนดึงปุ๊บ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 บอกไม่หลาย
เอาไปเลย
ปลาธรรมศาสตร์นี่แซ่บสุด
แบบยามฝนแบบมันบืนขึ้นมาใช่ไหมขึ้นมาหัวแล้วมันได้
หนังก็บ่มี
ขึ้นมา
กว่ายังได้เป็น10ตัวคือกัน
โอ้ยัง
คนแถวบ้านเขาบ่ไปหาบ่
เนี่ย
อืม งั้นเขาเบื่อเอา
อืม
มันมีกกอันนั้นนะ กกเบื่อนะไม่ว่าตัวเขาทุบทุบทุบลงน้ำในคลิปมึงเห็นนะ
เขาถึงเครื่องหางลิง
อืม
เยี่ยน้ำหน่อยกับปูคือกัน
ปลามันปู
อืม
นั่น เว้นแต่เขาพวกทหารดอกเวลาเขาย่างเสร็จแล้วเขามักเฮ็ด
งั้น
อืม
ทุบๆแล้วก็ไปปูใส่กับต้นน้ำ
น้ำมันขาดบ้างเลยเป็นหัวเลย
ตัวเดียวกันยังถูกกันก็เป็นคนนั้นนะเขามาเบื่อป้าอะไร
เอ้ามันอยู่ชายแดนเนี่ยเฮ็ดจังได
ก็ต้องหาเอา
เพราะว่ากันไปหวยน้ำได้สิได้หรือเปล่าอันนี้
ตามหีตามข้องนะทุกคน
มีบ่ว่าฮีตของให้เบื่อปลา
บัดอันนั้นบัดคนกินบ่เป็นหยังซะวะ
ตามเวรตามกรรมนี่แหละ
มอนี่บ่เห็นสิบ่
มันบ่ตายก็กูตาย
อยู่อินโดฮะ หัวชายนั่นถือว่าแม่นหมู่บ้านแม่นเบื่อป่าอย่างเดียว
ใส่ไว้ที่น้ำใส่
เอามัน
อืม
อืมบ่ได้
กุ้งฝอยฝอย
มันจะเฮ็ดให้น้ำมันฝาดนะปลามันจะตาย
เอามาจิ้มแจ่ว กุ้งฝอยแล้ว
เดี๋ยวปลูกไว้ ปลูกไว้พอดีกกเพิ่นน่ะป้ามันเดลงอ่างปลาหางยงมัน
อือหือ
ไปเบิดปลาหางยงน่ะ
อืม อืม
ไปนั่งกินอยู่พุ่นเนาะคุณค่ะ
อืม สตุยถือใจ
มีไข่เบิดบ่
ขี่มันมีดิ
บ่เคยกิน
เห็นในคลิปนะ ไข่เบ้าโหโห
มึงบีเบิดกูโตนี่มีไข่เบิดบ่นี่ของอีเมีย
เอาเบิ้งบีกับเบิ้ง
บ่
อ๋อ ไข่ทุกคน
ไข่เบิดตัวนี้กับไข่อีก
อืม
ดี
โอ้ลีนี่เสียวซ่านเว้ย
ว้า
โอ้
ไข่
ยามแล้วสิฮอดยามฝนเนี่ย
เด้อกบเลยบัดนี้ใส่กบบัดนี้
ใส่กบเนาะ
มันไข่คันมันแข็งแรงลูกมันก็ตายแต่ว่า
อืมอ่าหัวมันมี
มันเป็นหนัง
มันก็เป็นยามมันเด้
เพราะมันตกเลยมึงหนึ่งเลยเดี๋ยว
โอ้ประมาณนี้ก็มีไอ้ตัว
อืม ไม่ยินนะ
อ่ะ
ป้าถูก
โอ้มีแต่ปลาไข่
เสียวซ่านเว้ย
หักสุด
ต้นมันเลย
อ่ะทุกคน
เกิดลูก
ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนมาเลย
กลมเลยนะ
บายบายเลยทุกคนเด้อ
มันมีคนมาขาแม่งเปรียบ
เจอกัน EP หน้าขอขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิป Bao to จนจบเด้อบายบาย